ครับ สวัสดีครับ ผมนายสมุทรเอ็มเอ็มหัวหน้างานปกครองวิทยาลัยสารพัดช่างชัยภูมินะครับ งานปกครองนะครับ จะดูแลนักเรียนนักศึกษา นะครับ ในวิทยาลัยสารพัดช่างชัยภูมินะครับ ให้อยู่ในระเบียบวินัย นะครับ มาดูงานปกครองนะครับ มีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับ การแต่งกายนะครับ ระดับปวช นะครับของ นักเรียนชายนะครับ เสื้อขาว กางเกงสแล็กสีกรม เข็มขัดวิไลรองเท้าผ้าใบสีดำถุงเท้าสีดำทรงผม รองทรงสูงหรือว่า ทรงผมที่สุภาพนะครับ ไม่ยาวเกินไป ส่วนผู้หญิงนะครับ เสื้อสีขาว แขนยาวนะครับ เอวจ้ำ กระโปรงจีบรอบ รองเท้าขันมันถุงเท้าสีขาว เนคไทสีแดงวิไลทรงผม ถ้ายาวเกินนะครับ ใช้โบผูกนะครับ สีดำหรือว่าสีกรมท่า สีสุภาพนะครับ ส่วนปวส ผู้ชายนะครับ เสื้อแขนยาว สีขาว เนคไทวิไล เข็มขัดตาวิไล กางเกงสีดำ รองเท้า ผ้าใบสีดำหรือว่า รองเท้าคัตชูถุงเท้าสีดำ ทรงผม รองทรงสั้น ผู้หญิงนะครับ เสื้อ สีขาว แขนยาว เนคไทวิไล กระโปรง ทรงเอ รองเท้าขันมัน ทรงผมถ้ายาวนะครับ รวบด้วยโบ สีสุภาพหรือว่าสีดำ สีกรมท่า แต่งหน้าพอประมาณพอสวยงามนะครับ โครงการที่เกี่ยวข้องนะครับ โครงการ แรกนะครับก็คือโครงการทะเลาะวิวาทภายใน และนอกสถานศึกษานะครับ ก็จะมีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับ โทษภัยเกี่ยวกับ การทะเลาะวิวาทนะครับ แล้วก็ มาตรการนะครับ ระเบียบวินัยในการตัดคะแนนอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้ความรู้ เกี่ยวกับ การทะเลาะวิวาทนะครับ ว่ามันจะมีผล เป็นไงนะครับ ต่อมาโครงการลดปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรและลดปัญหาโรคเอดส์ในสถานศึกษา สองโครงการนี้ จะอยู่ในการจัดอบรม ในวันเดียวนะครับก็มันจะเป็นโครงการที่สืบเนื่องกันมานะครับใช้อบรม ในวันเดียวได้นะครับการให้ความรู้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ก่อน วัยอันควร นะครับการลดปัญหาโรคเอดส์ในสถานศึกษานะครับโดยวิทยากรที่ให้ความรู้นะครับมีความเชี่ยวชาญนะครับในการโครงการอบรมตัวนี้มาให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็มีการ ติดตามนะครับการ อบรมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนักเรียนที่มีปัญหา นะครับหรือมีการตั้งครรภ์นะครับหรือว่าจะมาขอคำชี้แนะ นะครับ ต่อมาโครงการตรวจสารเสพติดในนักเรียนนักศึกษานะครับของแต่ละเทอมหรือว่าประจำปีการศึกษา นะครับก็จะมีการตรวจสอบนะครับหรือว่าตรวจสารเสพติดนะครับทั้งยาบาไอยาบ้า <laughs> ยาไอซ์นะครับกัญชานะครับ มีการสุ่มตรวจนะครับทุกเดือนนะครับ ผลที่ได้จากการตรวจสารเสพติดนะครับก็จะเป็นความลับของสถานศึกษา เพื่อนำ ข้อมูลนี้นะครับไป ส่งมอบให้กับผู้บริหารต่อไปนะครับ ข้อมูลตัวนี้นะครับจะเป็นความลับ นะครับ เพื่อหาทางแก้ปัญหาให้กับนักเรียนนักศึกษาต่อไป นะครับ โครงการต่อมาก็จะเป็นโครงการรณรงค์อบรม ป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดคือให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับโทษภัยยาเสพติด ว่ามีโทษมีภัยอย่างไงนะครับ แล้วก็แนวทางการแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา ของวิทยาลัยสารพัดช่างชัยภูมิ นะครับ ปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ก็จะมีการติดตามผลเกี่ยวกับถ้าตรวจสอบ หรือว่าตรวจสารของนักเรียนนักศึกษาแล้ว คนที่พบนะครับก็จะมีการแก้ไขปัญหา ไม่ไม่นำ นักเรียนนักศึกษาที่ตรวจพบนะครับเพื่อส่ง ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแต่จะเอามาเพื่อ หาทางแก้ปัญหาในสถานศึกษานะครับ หรือว่าส่งไปบำบัดนะครับต่อไปนะครับ ถ้าผู้ปกครองท่านใดนะครับที่ นักเรียนนักศึกษาของท่านนะครับมีปัญหาหรือว่าอยากให้เราเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็ติดติดต่อมานะครับ ครูแชมป์นะครับตามเบอร์โทรนะครับ ในจอนะครับติดต่อมาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับหรือว่า นักเรียนนักศึกษาของผู้ปกครองท่านใดนะครับที่มี ที่มีปัญหาหรือว่าผู้ปกครองอยากให้เข้าไปช่วยเหลือนะครับก็ติดต่อมานะครับงานปกครองยินดีช่วยเหลือเต็มที่นะครับ ขอบคุณครับ